ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ชี้แจงประจำวันที่ 22 มีนาคม 2565 นะครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยถามมาจากการดูช่องสตางค์มีเดียว่า หากมีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 นี้ จะมีใครบ้างที่โดนตัดสิทธิ์นะครับ ก็จะบอกกับคุณผู้ชมว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะไปต่อเฟส 5 ไหม หรือว่าจะพับโครงการนี้แล้วใช้โครงการอื่นมาช่วยเหลือต่อนะครับ ถ้าหากว่ามีเฟส 5 จริงๆเนี่ย คนที่จะไม่สามารถลงทะเบียนหรือโดนตัดสิทธิ์ลงทะเบียนได้นะครับ ยังเป็นกลุ่มเดิมคือ 1. อายุต่ำกว่า 18 ปี ถ้าหากว่าอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยไม่สามารถที่จะสมัครคนละครึ่งหรือลงทะเบียนได้ 2. คือไม่ใช่สัญชาติไทย ถ้าหากว่าเป็นสัญชาติอื่นแล้วอยู่ในประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้ 3. คนที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 ได้ และสุดท้ายคือคนที่ได้รับเงิน 200 บาท หรือคนที่เคยได้รับเงินเราชนะเข้าบัตรประชาชน ตรงนี้ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้ นี่คือเกณฑ์ที่ใช้มาตลอดตั้งแต่เฟส 1 จนถึงเฟส 4 และเฟส 5 ก็น่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่สำหรับพี่น้องคนใดนะครับที่ใช้คนละครึ่งเฟส 4 ตอนนี้นะไม่ว่าคุณจะใช้เงินหมดแล้วหรือไม่หมดก็ตาม หากมีคนละครึ่งเฟส 5 จะต้องลงทะเบียนใหม่หรือกดยืนยันสิทธิ์เดี๋ยวรอรัฐบาลประกาศอีกทีนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง และไม่ได้มีคุณสมบัติต้องห้ามดังกล่าวและอยากจะลงทะเบียน ก็เกาะติดไว้ เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้นะครับ ตอนนี้มีความเป็นไปได้ 2 อย่างสำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับ 1 คือรัฐบาลอาจจะเพิ่มงวดเพิ่มในเฟสที่ 4 หรือแบบที่ 2 คือรัฐบาลอาจจะปรับไปเป็นเฟส 5 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะมีการประชุมอีกทีว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้รัฐบาลก็ยังประเมิน หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็สามารถทิ้งคำถามมาไว้ให้ได้คำถามไหนที่มีข้อมูลชัดเจนจากทางรัฐบาลหรือหน่วยงานรัฐเนี่ยสตางค์จะตอบทันที ส่วนคำถามไหนที่เป็นเรื่องในอนาคตจะเก็บไว้ทำการบ้าน หากรัฐบาลประกาศเมื่อไหร่จะรีบมาทำคลิปบอกคุณผู้ชมนะฮะ อยากดูข่าวจริงกดติดตามช่องสตางค์มีเดียและกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดกระดิ่งก่อนรู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้สิทธิและเงินสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลก่อนครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ทุกเย็นวันเสาร์ 4:30 ถึง 5:30 สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ